สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ดวงดีตอนกลางวัน ตอนกลางวันผมว่าน้อยนะ
อ๋อครับครับครับ ใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มาแม่ก่อนละ กบลชัย
เอาเอาเอา พากันพาพี่น้อง
ไปห่าง เด้ ไปห่าง สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้มาถึงตอนไหนครับ ดีครับสวัสดีครับ
งานเลยครับเปิดงานเลย เอาไปเอา
ได้กินข้าวที่ไหน ครับ ผม เราจะได้ขึ้นเวที เราจะไปหาเมียก่อน
งานเรา เปิดงานก่อนบอลหรือหรือให้
ไปเอาดูต่อไป มา เอามันเอานะ
เอาเอา สันสันไปฟังนู่นกันเลย ออลีปู สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเอาผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
คุณแม่สวัสดีครับแม่อุตสา
แม่สวัสดีครับ โอ
อีพอมือนั่นฝ้นตกค้ำแม่
เรียนปะ
แม่บ่ได้มาซ้ำอัน
ก็เลยหลาย
อันนี้ก็มาเครื่องทางแล้วก็โทษถามมาฝนตกแล้ว
ยังว่าอาจารย์โทรบอกอยู่ว่ามาบ่ได้ก็เลยบ่ให้เพิ่นมามัน
ฝนตก อันแห้งหลายมื้อนั่น
ครับผม โอ้มื้อนี้
เอา
ดาวเต็มฟ้าเลยมื้อนี้ดาวเต็มฟ้าเลย
เอาเหรอ
มื้อนี้ปฐมว่า
เอา
จะไปเปิดสาวน้อยเพราะว่าซั่น
เอา
เห็นปูยังเห็นปูย่ายังเห็นปูย่า
ว่า เปิดมือเดียวกันกับสาวน้อยแล้วฝนยังค่อยบ่ห้ำบ่นะเพิ่นว่าโอ้ ก็เลยเปิดพร้อมกันได้ปีนี้
เห็นย่ายัง
เนี่ยไอ้พรมาบ่นี่
มาครับมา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 
ใส่แม่คืออยาก
เดี๋ยวก็มาครับเดี๋ยวก็มา
มาแล้วมาตก
เห็นย่ายังเห็นย่ายัง เออ เออ ดีครับสวัสดีครับ
ไปพ่อไปถ่ายรูปให้
ในห่างทวีชัยอวยพรให้ก่อนเดี๋ยวนี้ผม
ต้องบ่บ่น้ำคนนี่บ่ให้
เดี๋ยวผมจะเชิญเจ้า
ให้เราไปกับเจ้ายัง
ขบวน
ฝนตกแห้งมื้อนั้นแม่เลยคิดว่า
กำลังจะเปิดงานแล้ว คนเยอะมากคนเยอะมาก โจโจ
สวัสดีครับพี่น้องครับ บัดที่นี่ยังเป็นทางการหลังเวทีเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยกับการไทยหนังไทยแล้วเอ่อไทยหนังไง
เอาแล้วไปแล้ว
หลังเพื่อนไทยอ้อฝากไว้กับพี่กับน้องครับเมื่อนี้ มืออื่นคนละว่า จัดข้ามอีกวันหนึ่งก็จะเป็นวันเกิดของลูกไส้หลานในสงกรานต์ในสุภาพ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เดินทางมาร่วมวันนี้หลายต่อหลายคนนะครับ
คนหลาย
และสิ่งสำคัญที่สุดนะครับสั่งเหยียบหน้าพญาเหยียบเมือง
วันนี้แล้ว
เจ้าพ่อแห่งวงการลูกทุ่งหมอลำผู้ที่ดูแลผู้ดูแลก็ขอบคุณกับลูกๆในครอบครัวสา ทุกอย่างทุกคนไม่มี แยกแยะนะครับรักทุกๆคนวันนี้นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพ่อทวีชัยครับท็อปไลน์นะครับในห้างท็อปไลน์นี่พร้อมกับผู้หมวดหม่ำครับพี่น้องครับ
เอ่อ
จะขึ้นมาพบปะกับพี่น้องนะครับก่อนที่ทางท่านนายอำเภอจะขึ้นบนเวที วันนี้ดีใจคุณพ่อนะครับดีใจที่มาเยี่ยมสาวน้อยเพชรแพงและวันนี้ถือว่าเป็นเกียรตินะครับอยากจะให้คุณพ่อกล่าวอะไรบนเวทีเพื่องานวันเกิดของลูกชายวันนี้ขอบคุณครับเกียรติคุณพ่อครับ
ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ของบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ ได้มีโอกาสขึ้นมา บนเวทีอันทรงเกียรติ บนเวทีนี้นะครับ เวทีนี้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเป็นเวทีที่บอสโจ สร้างนักร้องศิลปิน ให้มีชื่อเสียงโด่งดัง มามากมายหลายปีนะครับพร้อมทั้งสร้างความบันเทิงให้กับ
สวัสดีครับ
พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้รับได้ชมได้สนุกสนานกันมาโดยตลอด เรียกได้ว่าเป็นเวทีที่สร้างสรรค์นะครับสิ่งบันเทิงสิ่งที่ดีให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของบอสโจนะครับ ผมก็ขออวยพรให้บอสโจจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็คิดสร้างสิ่งที่ดีให้กับพ่อแม่พี่น้องตลอดไปนะครับ วันหนึ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเท่าที่ผมดูนะครับ บอสโจของเรานี่ทำงานยี่สิบห้าชั่วโมงนะครับ
บรรยากาศรอบๆบรรยากาศ รอบๆ
ผมยังไม่รู้ว่าจะเอาเวลานอนเอาเวลากินที่ไหนมากินมานอนนะครับ ผมก็หวังว่าบอสโจจะสร้างแต่สิ่งดีๆให้กับ เอฟ ซี และพ่อแม่พี่น้องของสาวน้อยเพชรบ้านแพงตลอดไปนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ บอสโจเรายัง สร้างสิ่งที่ เรียกได้ว่ายกระดับของวงการหมอลำของเรานะครับ เป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์นะครับ เป็นหมอลำคนแรกที่ กล้าลงทุนสร้างภาพยนตร์ ขึ้นมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ภาพยนตร์เรื่องไทยอ้อนะครับ ก็ฝากอย่าลืมนะครับ เสร็จแล้วไปช่วยกันรับชมกันเยอะๆนะครับ
ไปเลยครับว่างแล้ว
ขอให้บอสโจเรารวยรวยรวยอย่างเดียวนะครับ ขอบคุณมากครับ
อ่าเรียกภาษาให้คุณพ่อนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับนะอย่ามีโอกาสพบปะกับพี่น้องแฟนเพลงขอเสียงปรบมือให้กับคุณพ่อทวีชัยอีกครั้งหนึ่งครับ
ในอำเภอครับ ต้องเรียกมา นี่บรรยากาศ
แม่ นะครับมีโอกาสมายามลูกชายเดี๋ยวจะให้พี่ชายอีกคนหนึ่ง
ว่างอยู่ ว่างอยู่ครับเรียกมาก็ได้
เป็นหักแข้งกันนะครับโอกาสกับพี่กับน้องสักหน่อยหนึ่ง
เสียบี้ นี่บรรยากาศหลังเวทีอดีตคุณนาย
สวัสดีทุกท่านครับ
นายอำเภอ
ถ้า พี่น้อง ที่อยู่ข้างหน้าเวทีนี่ก็เคยเห็นผม ในจอทีวีหลายรายการนะครับ ผม
นายอำเภอ
อยู่โรงพักหนองสองห้องอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
นายอำเภอโกสุม
ที่ผมก็
นาย
ร้อยตำรวจตรีประดิษฐ์พนาวิน หรือเขาที่เอิ้นผมว่าบอดใหม่ เพราะว่าหน้าตาผมคล้ายๆคุณหมอ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกของ